กราบสวัสดีครับผมและคลิปสร้างบ้านเรากลับมาแล้วนะจ๊ะผมคิดถึงกันหรือเปล่าใน The Sims 2นะครับและนี่คือการสร้างบ้านของเรา นะจ๊ะมาเดี๋ยวสร้างบ้านกันเลยนะครับบีมอยากได้บ้านแบบ กำแพง <laughs> กำแพงไงวะคือเราจะสร้างกำแพงรั้วมาก่อนนะครับเครื่องมือทำรั้ว เราอยากได้เป็นแบบกำแพง แบบไหนดีอะ เอาแบบนี้แล้วกันนะครับผมมันปูได้อย่างนี้ปะถึงนี้หรือปะ เดี๋ยวนะเหลือช่องข้างๆไว้4เนาะ ข้างหลังนี่มันโปะอย่างนี้ได้นะโอเคครับเพราะว่า เราแรกบ้านเราจะอยู่ในนี้ อ่ะ ก็จะทำการปูพื้น เดี๋ยวนะเอาเป็นกำแพงเลยแล้วกันนะครับมันได้สี่เหลี่ยม อันนี้มันนอกขอบเขตปะนอกขอบเขตหรอก็ต้องเว้นประมาณนี้นะครับ ก็จะเว้นประมาณนี้ นะครับแล้วก็ จะมีทรงตรงนี้มา อารมณ์เหมือนคล้ายๆ Pool Villa อย่างเงี้ยผมอยากให้มันมี <laughs> สระว่ายน้ำตรงนี้ <laughs> คล้ายๆ Pool Villa เลยวะ นะครับแต่ผมจะให้สระว่ายน้ำอยู่ประมาณ อ๋อเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันนี่ไปอ่ะเดี๋ยวมันนะครับเอาประมาณ นี้ละกันนะครับให้มัน ยุบลงไปหน่อยนะเราก็จะมี สระว่ายน้ำ แนวนี้แนวยาวนะครับ หรือว่าเราจะเอารั้วแบบปิดตัวนี้ไปเลยทุกคนเนาะก็ดีเนาะสระว่ายน้ำเราจะได้แปะไว้อย่างนี้ครับเอาหมอนอกขอบเขตโอเคไม่เป็นไร งั้นก็เป็นทางขึ้นมาได้ปะ หรือว่ามันนอกขอบเขตอยู่ดีโอเคไม่ได้ครับ ไม่ได้ โอเคครับผม งั้นก็จะเป็นอันนี้นะครับทาง ลงน้ำเล่นนะครับ ก็จะมีไฟติดแบบนี้นะครับผมเราเดินเข้าบ้านมาก็จะเจออุ้ยตรงนี้เป็นที่จอดรถได้เลยเนี่ยเหมาะเลยเนาะเดี๋ยวดูก่อนตอนแรกเรากะจะไม่มีอุ้ยเอาได้ครับพอดีเลย อยู่ประมาณนี้ได้นะครับเป็นที่จอดรถ นะครับวางไปเลยนะครับ เอาเป็น ชั้นเดียวแล้วกันนะครับดูซิว่าบ้านแค่นี้ เราจะจัดสรรยังไงให้เราแบบอยู่คนเดียวได้ นะฮะ อยู่ได้แหละเนาะแต่เรามาดูกันนะจ๊ะโอเคเราจะทาสีบ้านนะครับด้านนอกผมจะได้เป็นแบบทรงอิฐๆฮะ วันนี้อิฐเกินไปว่ะ เอาเป็นอิฐ เนี่ยถ้าเป็นอิฐอย่างเงี้ยผมชอบมากเลยนะ สีประมาณนี้ ทรงประมาณนี้ เป็นไงอิฐไหมครับ ก็อิฐอยู่นะ คือตรงนี้ผมอยากให้มันมีเสาว่าได้ไหม เสา แต่มันจะออกมาแค่ประมาณนี้ คือเราจะโปะหลังคาตรงนี้ได้ไหมเป็นหลังคา ทรงไหนดีนะ ทรงนี้หรอ แปลกๆนะ ทรงอย่างนี้ล่ะ อ๋อมันจะมีทรงนี้ครับอ๋ออย่างนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ไม่ต้องมีเป็นหลังคามันเอ้ยเดี๋ยวผมใช้เป็นอันนั้นดีกว่า อ๋อโอเคใช้เป็นพื้นแบบ ใช้เป็นพื้นปูนด้านบนนะครับ ทุกคนนึกออกปะ นี่ครับประมาณนี้ เป็นเหมือนเป็นแผ่น กันสาดอย่างนี้ปะ กันสาดกันแดดอะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เป็นกันสาดสีขาวแล้วเราสามารถโปะเป็นรั้วจิ๋วที่เราชอบใช้ได้ไหม ประมาณนี้ครับ อารมณ์เหมือนกันสาดข้างบนเนาะ <laughs> ไม่รู้มีไว้ทำไมแต่เก๋ดีครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับหน้าต่างตรงนี้น่าจะได้ เอาเป็น คู่เนาะหน้าต่างคู่แล้วกัน ทรงบ้านเราก็ ไม่ได้ออกโบราณนะครับออกโมเดิร์นด้วยซ้ำ แต่มันไม่กึ่งกลางฮะอาจจะต้องใช้ มันมี3ช่องปะ หรือไม่งั้นเราใช้นี้นะครับ3อันแบบนี้ นะครับก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็น ด้านนี้อันหนึ่งปะอันหนึ่งเนาะแล้วก็จะเป็นประตูบ้านตรงนี้นะครับ1บานแล้วกันนะครับ1บานแล้วจะใช้เป็นในส่วนของประตูบ้าน แบบนี้แล้วกันนะครับมันเข้ากับ หน้าต่างเราดีเนาะก็จะใช้หน้าต่างนี้ วนไปทั้งบ้านเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ ไม่สมดุลกันเนาะ ก็ต้องเป็นแบบนี้ แบบนี้โอเคครับได้ครับเฮ้ยตรงนี้เราลืมใส่สีตรงนี้ครับ โอเคครับเราจะโปะ หน้าต่างนะครับหน้าต่างโอเคประมาณนี้นะฮะ อันนี้อ่ะ2 2เดี๋ยวนะ น่าสนใจทำเป็นห้องใต้หลังคามากเลยอะตรงเนี้ยนะครับสวยเราใส่หน้าต่างไว้ด้วยนะครับ หลังคาเหมือนจะใหญ่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับนี่ฮะ บ้านเรามีสเกลแค่นี้นะครับผมอยู่ได้หรือเปล่าได้ดิ ได้อยู่แล้ว แต่พื้นข้างในผมเอาเป็น ถ้าข้างนอกมันเป็นทรงอิฐแล้วข้างในเป็นทรงหินเป็นไงวะ <laughs> เหมือนปราสาทเลยอะ ไม่เหมาะครับมันควรจะเป็นกระเบื้องนี่แหละเป็นกระเบื้องไม่ก็ไม้นะครับ พรมก็ได้นะครับผมก็ได้แต่เราชอบไม้ นะครับเอาเป็นไม้ดีกว่า นี่เอาไม้นี้มั่งแล้วกัน ส่วนด้านในก็ เดี๋ยวผมดูที่ถ้าตกแต่งเป็นทรงเดียวกันทั้งหมดมันจะเป็นยังไง ถ้าข้างในเออข้างในเป็นทรงขาวอย่างนี้ดีกว่า นะครับสไตล์อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้เหมาะที่จะเป็น ห้องนอนแล้วล่ะนะครับเพราะว่าห้องมันแบบอยู่ตรงสระว่ายน้ำพอดีแหละเหมาะดีครับ ก็จะเป็นประตูเข้าห้องนอนในตรงนี้แล้วกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับห้องนอน ส่วน ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ตรงไหนดีทุกคนว่า อยู่มุมอ่ะเราสร้างบ่อยแล้ว ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่หน้าห้องนอนเลย ก็มีความเป็นไปได้นะครับผม นี่ก็คือจะเป็นห้องน้ำแนวยาวไปเลย และที่ผมอยากจะทำก็คือโซนห้องครัวครับ เรากั้นกันแบบนี้ไหมตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวไปเลยเนาะ เนี่ยตรงนี้เป็นห้องครัว นะครับ จะโซนนี้น่าสนใจนะคือผมนึกออกตรงที่แบบว่ามันเป็นช่องพอดีแล้วเราจะเอาบาร์น้ำมาวางอะครับ คนหนึ่งภาพออกปะ ถ้าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ มันจะประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็ เมื่อกี้เราใช้รั้วไหนครับรั้วนี้หรอ เอาคนละสีกัน สีนี้ปะ ทุกคนนึกภาพออกไหม นี่ครับมันจะประมาณนี้นะแล้วก็เราจะมีเก้าอี้นั่งบาร์กันนะครับผมสวยงามนะจ๊ะ มีสีอื่นไหมอันนี้มีสีอื่นนะครับสีดำแบบนี้นะครับ นี่มันก็จะเป็นโซนบาร์ตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นห้องครัวนะเว้ย ห้องครัวนะครับ นี่เป็นโซนห้องน้ำเดี๋ยวเราเอาประตูห้องน้ำหน่อยแล้วกัน ประตูห้องน้ำมาเป็น แบบนี้แล้วกันนะครับผมห้องน้ำ ห้องรับแขกก็อาจจะเป็นโซนนี้ หรือเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ มันยกพื้นขึ้นมาได้ปะ ยกพื้นหรือเราจะลงพื้นไปข้างล่าง <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวยกก็ได้ ยกตัวไหนดีอะทำเป็นเหมือนเวทีเหรอ <laughs> ตัวนี้ไม่ได้ ได้แค่ตัวนี้อ๋อจะใช้นี้ดิผมกดผิดอันนะครับ มันมียกขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่มันก็จะแปลกๆหน่อยอะ <laughs> ไม่ต้องยกหรอกโอเคครับตรงนี้ได้ห้องครัวตรงนี้แล้ว นะครับผมห้องน้ำตรงนี้นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนพื้นห้องน้ำหน่อยแล้วกันครับเป็นกระเบื้องสีขาวแล้วกันนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น สีวอลเปเปอร์ของในห้องน้ำด้วยนะครับก็จะเป็นกระเบื้องนะครับทุกคนกระเบื้องแบบนี้แล้วกัน นะครับโอเค ห้องนอนก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิม มา เริ่มเป็นรูปเป็นร่างบ้านแล้วนะครับ แล้วเราก็จะขออนุญาตติดไฟ นะครับด้านบนนะเอ้าทำไมสีไม่ยอมไปอ่ะ สีตัวนี้ไม่ยอมไปนะครับโอเคครับติดไฟด้านบนนะครับบ้านของเรา ไฟไหนที่เหมาะกับบ้านหลังนี้ครับ ไฟเดิมครับ <laughs> เน้นใช้งานเอาเป็นไฟแบบน่ารักน่ารักหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ก็สวยนะครับเนี่ยอันนี้ก็ได้ แต่ถ้าแบบเดิมก็ดีนะครับมันก็ประหยัดพื้นที่ดี เอาอันนี้แล้วกันเนาะ แบ่งโซนกันไปครับ ห้องน้ำอันนี้ห้องนอนก็จะแบ่งเป็นสี่มุมเนาะมันจะได้สว่าง นะครับตรงไหนไม่สว่างเดี๋ยวเราค่อยเอ้ยเนี่ยตรงกลางได้เหมือนกัน ค่อยติดไฟผนังอย่างเช่นห้องครัวผมอยากจะให้มี ไฟติดผนังไว้ด้วยนะครับสัก มันมี2หลอดปะต้องติดยังไง แบบนี้อย่างเงี้ยได้นะครับ คือโซนเนี้ยผมว่าน่าจะวางเคาน์เตอร์ได้นะเดี๋ยวลองดูซิเอาเคาน์เตอร์ยี่ห้อไหนดี ยี่ห้อที่ผมใช้บ่อยๆนะครับแต่เป็นสีดำ เนาะแบบนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ปะ ปึ๊บ เคาน์เตอร์เราพอดีไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเราวางเตาแก๊สใช่ไหม เตาแก๊สไม่สีดำสีดำ ตู้เย็นอยู่ตรงนี้ได้ปะตู้เย็นเหมาะมากเลยนะเพราะว่าเรามีโซนบาร์พอดีครับแล้วมันก็ พอดีกับรั้วตรงนี้เราเลยเนาะไอ้ที่เหลือเนี่ยเราจะได้เป็นเคาน์เตอร์ยาวเลยนะครับวางของวางอะไรได้ชิลๆเลยนะครับ และเราตกแต่งให้มันสวยงามเพิ่มเติมได้อีกจากการที่เราจะปิดกั้นช่องแบบนี้นะครับให้ดูว่าเป็นโซนห้องครัว นะฮะอุ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บเดี๋ยว เอาเป็นสีนี่มาโปะตรงนี้ครับ โอเคครับสวยงามนี่โซนตู้เย็นไม่รู้เปิดได้ป่ะนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องเอาน้องซิมเข้ามาลองใช้ลองอยู่นะครับ โอเคทีนี้เราก็จะสามารถ สร้างเฟอร์นิเจอร์ได้แล้วนะครับ สัญญาณ กันไฟไหม้ครับทุกคน ติดตรงนี้แล้วกันนะครับอย่างไรก็ได้อยู่ดี โอเคเราก็จะตกแต่งต่างๆนะครับในส่วนของห้องครัวเราใส่ move object on ไว้ยังไง move object on นะครับต้องใส่ไว้นะครับในการที่จะตกแต่งนี่มันจะได้อิสระแบบนี้นะครับ นี่โซนตกแต่งนะครับตกแต่งได้เลยสไตล์ไหนก็ ว่าไปนะครับ นี่แบบนี้ก็ได้นะฮะ มาครับโซนห้องครัวเนาะไมโครเวฟนะครับ เครื่องชงกาแฟ นะครับผมไมโครเวฟสีดำนะฮะเครื่องคั้น อยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เราจะเว้นเคาน์เตอร์1อันไว้ นะครับในการประกอบอาหารเนาะซึ่ง อีกอันนึงเราจะเอาเป็นเครื่องปั่นเนาะเครื่องปั่นแบบ นี้แล้วกันครับโอเคมาที่เหลือเราจะตกแต่ง นะครับมุมนี้ที่มันไม่มีอะไรวางเนาะเราก็จะใช้พวกอุปกรณ์นี้ครับที่เราใช้กันบ่อยๆ เราก็จะมีเป็นถ้วยนี่ครับผลไม้ นะฮะเราก็จะตกแต่งด้วย รูปวาดรูปภาพนะครับตาม นี้ นะครับผมแล้วก็อาจจะมี ข้างบนจะเป็นเนี่ยที่เก็บจานเก็บไวน์อะไรประมาณนี้ครับอ๋อนี่เครื่องดูดควันครับ แล้วก็จะมีกระทะ นะครับผมติดไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ ที่เก็บไว้ผมไว้นี่ดีกว่า2อันนี้แล้วกัน ปึ๊บนี่ครับโคตรเท่ แล้วก็มันจะมีอันที่เป็นกระทะ ไข่ดาวผมอยู่ไหนวะนี่ไงอยู่นี่ครับ มันซ้ำซ้อนไปปะ หรือว่ามันไม่มีที่ไว้แล้ว มันจะอยู่เนี้ย <laughs> ไม่เป็นไรครับ โอเคเราจะได้ห้องครัวเราแล้วนะครับประมาณนี้น่าจะใช้งานได้นะผมว่า ใช้งานได้ดีเลย โอเคและโซนนี้ เดี๋ยวเดินเข้ามาเดี๋ยว ผมดูโซนทีวีแล้วก่อนนะครับทีวีเอาดูอยู่ด้านไหนดีอยู่ด้านนี้ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นแบบนี้หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่อยากให้เอาแบบโซฟาหันหลังให้กับทางเดินเข้ามาในบ้าน เราอยากจะแบบ เนี่ยเห็นปะถ้าเกิดมีใครเดินเข้ามาหรือผ่านหน้าบ้านเราจะมองเห็นนะครับถ้าเรานั่งโซนนี้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้ไป นะครับผม ตกแต่งสไตล์ ตามใจชอบตามใจฉันของเรานะครับโอเคครับผมก็จะเป็นเครื่องเกมเอาไว้นั่งเล่นกันนะครับโทรศัพท์บ้านจำเป็นไหมก็จำเป็นเนาะก็วางไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ในโซนนี้อาจจะมีกำแพงกั้นผมชอบใช้มากเลยนะหลังๆมามันสวยดีครับมันกั้นแล้วแบบ เป็นโซนเป็นโซนอะไรแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ชอบให้เอาโต๊ะคอมไม่รู้ทำไมเนาะเอาโต๊ะคอมไว้ข้างหลังตรงประมาณเนี้ย แต่คือมันจะมีกระจกตัวนี้กั้น <laughs> เผื่อนั่งดูทีวีนั่งเชื่อมเล่นเกมอะไรแบบนี้ไง จริงๆเราเอาไอ้กำแพงนี้ออกก็ได้เนาะเอาเป็นแบบกำแพงที่ไม่ต้องมีกระจกก็ได้นะครับก็จะเป็น แบบนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ไป นะครับผมสวยงามเหมือนกันนะครับก็จะเป็นโต๊ะ คอม นะครับ โต๊ะคอมคลาสสิกของ The Sims นะฮะ สวยงามมากๆนะครับ เก้าอี้นั่งเล่นคอมเนาะ ก็จะมีไฟไหมเป็นไฟหรือโมเดลดีไฟตั้งโต๊ะคอมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแบบนี้นั่งทำงานนั่งทำการบ้านตรงนี้ได้นะครับเล่นเกมนะ ชิลๆนะครับต่อจอใหญ่ได้อีกต่างหากนะครับนี่ก็จะมีรูปตรงนี้ ข้างหลังนี่ทุกคนคงจะคิดว่าเราจะเอาไปทำอะไรดี ถ้าคิดไม่ออกนะครับก็ทำการ ปูกำแพงเช่นเดิมนะครับแต่ข้างหลังนี้เราจะเอาเป็นแบบ นี้น่าจะนั่งได้นะผมว่าถ้าปูเราติดตรงนี้เพราะว่าเราเดินเข้าข้างๆนี้ผมว่าได้ปะ ตรงนี้ก็อาจจะเอาเปียโน2ช่องวางก็ได้ หรือจะเป็น เปียโนก็ได้นะเดี๋ยวผมดูดิ เฮ้ยพอดีเลยครับพอดีช่องเลยเป็นสัดเป็นส่วน เห็นเปียโนไม้แล้วผมนึกถึงไอ้ที่เป็น เนี่ยครับนาฬิกานี้ นะ ตู้ปลาก็ได้แต่จะกินที่ไปนิดนึงนะครับ ต้องใช้ตู้ปลา2แบบนี้เนาะ เดี๋ยวนะตู้ปลา เฮ้ยตู้ปลาผมไว้นี่ดีกว่า เนาะเหมาะดีแล้วก็ตรงนี้ผมจะเอาเป็นเครื่องเสียงครับทุกคน อย่าลืมนะเครื่องเสียง อ่ะประมาณนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับชั้นไม้ไว้ตกแต่งวางโมเดลข้างบนได้ คือบ้านเราก็ต้องตกแต่งเนาะวางของวางอะไรเงี้ยครับให้มันดู สวยงามตามความชอบเราอะนะก็จะมีโมเดลวางตกแต่งบ้านไว้ นะครับ อุ้ยทำไมหมูหันตูดให้อ่ะ <laughs> โอเคครับแล้วก็จะมีรูป เอารูปไหนดี เอารูปนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้เอ้ยตรงนี้ผมอยากได้พรมเว้ย ผมนี้แล้วกันนะครับ สวยงามครับ สวยสวยสวย ตรงนี้เหลือช่องหนึ่งเอากระถางต้นไม้วางดีกว่าเนาะ กระถางต้นไม้แบบนี้ครับ แบบนี้ฮะ อันนี้เหลือ1ช่องนะครับ เผื่ออยากเลี้ยงแฮมสเตอร์นะฮะ <laughs> วางไว้ตรงนี้เลย นะฮะ ปึ๊บสวยงาม ตรงนี้ผมอยากได้รูปอะไรสักหน่อยนะ ประมาณนี้แล้วกัน เสร็จสิ้นนะครับในโซนของนอกบ้านตรงนี้เหลือตรงนี้ช่องหนึ่ง ถ้าแบบว่าคิดอะไรไม่ออกจริงๆก็อาจจะเป็นรูปปั้นมาตั้งก็ได้หรือเป็นพวก ผมเห็นลูกโลกนะครับอยากเอามาใช้ ตั้งโชว์ไว้อันนี้ก็เป็นของตกแต่งนะ เป็นชั้นแผ่นซีดีอะไรประมาณนี้ปะ มันจะมีอันนึงที่เป็น อันนี้ครับอันนี้ก็ได้นะแต่หาที่ไว้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้แหละแต่มันจะติดนะครับตรงนี้อ่ะ นี่ครับตรงนี้ก็ได้ เป็นแบบ บัง <laughs> คือผมว่าจะเอาม่านมาติดอยู่นะ ได้ไหม มันจะจุ่มเข้าไปหน่อยนะครับ อันนี้ได้ไหม นี่มันจะมีแบบสั้นๆอยู่ครับ เนี่ย สลับกับอันนี้ สวยครับสวยโอเคครับในส่วนห้องน้ำกันนะครับห้องน้ำนี่ก็แนวยาว แบบนี้ก็แต่งไม่ยากนะถ้าเราแบ่งสรรปันส่วนดีๆนะครับก็จะ สามารถ เดี๋ยวผมทำให้ดู ผมก็จะใช้ที่กั้นเราเหมือนเดิมนะครับที่เราชอบใช้ จะเป็นที่กั้นกระจกก็ได้ที่กั้นปกติก็ได้ แล้วแต่นะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว นะครับแบ่งไปแล้วก็เอาชักโครกวาง ตรงช่องนี้และที่เหลือตรงนี้เอาเป็นเคาน์เตอร์ก็ได้นะครับเพื่อที่เราจะวางอ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะครับตรงนี้ถ้าเราไม่ใช้แบบซิงค์ที่สำเร็จรูปนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนนึกออกใช่ไหม เนี่ยครับก็จะใช้อันนี้เหมือนเดิมอุ้ยเดี๋ยวนะต้องสลับกันเพราะว่า เราจะต้องติดกระจกนะครับ เนาะเราจะวางตรงหน้าต่างไม่ได้นะ ติดกระจก นี่ครับ แบบนี้ก็ได้ นะครับติดผ้าม่านหน่อยไหมก็ได้เหมือนกันนะครับจะเป็นผ้าม่านนี้ ก็ได้นะครับผ้าม่านนี้ก็สวยดีนะครับ โอเคอย่าลืมติดรูปน้องเป็ดนะครับเดี๋ยวนะ น้องเป็ดตรงนี้นะครับผมสวยงามมาก โอเคแล้วก็ตกแต่งอะไรนิดหน่อยนะครับมีผ้ามีอะไร ติดติดไว้ตรงนี้ ผ้าขนหนู ผมว่าโซนนี้น่าจะได้นะครับตกแต่งไว้แล้วก็เป็นแบบ รูปอะไรนิดหน่อยนะครับสำหรับในห้องน้ำเนาะก็ติดไว้ให้มันสวยงามไปนะครับ มีอะไรอีก ติดไว้นะครับประมาณนี้แล้วก็พรมหน้าห้องน้ำไหม พรมหน้าห้องน้ำนะครับ โอ้อันนี้ผมใหญ่ พรมนี้ก็ได้นะครับนี่เป็นอะไรอ่ะ เศษพรมเหรอ เศษผ้าน่าจะไปแต่งในห้องนอนได้ครับ และต่อไปห้องนอนของเรานะครับโอ้มาถึงกันไวมากกับห้องนอนนะฮะ ผมว่าน่าใช้เตียง ใหญ่ได้นะ ถ้านอนคนเดียวเราก็จะเอาติดกำแพงนี้ไปเลย นะครับแต่นอนสองคนก็ได้ จะได้เห็นเนี่ยครับเห็นด้านนอกเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกัน และโซนนี้ก็จะมี เฮ้ยเดี๋ยวนะข้างนอกผมลืมชั้นวางหนังสือว่า มีที่ว่างไหม ไม่มีแล้ว <laughs> งั้นเอานี้ออกนะครับเอาเป็นชั้นวางหนังสือ ตรงนี้แล้วกันโอเคครับหรือถ้าเกิดไม่มีจริงอ่ะเอาไว้ในห้องนอนก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะดูในโซนของตู้เสื้อผ้านะครับ อันนี้ตรงนี้ว่างอ่ะ เดี๋ยวจะเป็นตู้ตรงนี้ตู้ปลายเตียงก็หันแบบนี้นะครับ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นนี้ไปเลยเนาะ แล้วเราก็จะให้เป็นกระจกยาวไปด้วยนะครับมันจะมีอยู่เนาะ อันนี้มันยี่ห้อเดียวกันแหละแต่ว่ามันยาวเกินไปเราจะใช้2ช่อง กระจกนี้ได้นะ2ช่อง เดี๋ยวนะทำไมไม่ได้ล่ะครับ ตู้เสื้อผ้านี้เดี๋ยว ถ้างั้นเราเอากระจกวางก่อนเนาะแล้วก็ จะเป็น ตู้เสื้อผ้านะครับ โอเคแบบนี้ได้เนาะ แล้วข้างบนเราสามารถวางของตกแต่งได้อีกเยอะเลยนะครับ วางของตกแต่งได้ของผู้หญิงของผู้ชายวางได้หมดครับ โมเดลอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นตัว ของตู้เสื้อผ้าเนาะ ก็จะมีพรมไว้ให้หน่อยแล้วกันเหมือนจะวางไม่ได้นะ ทำไมวางไม่ได้เพราะติดตู้อย่างนี้เหรอ นี่ก็จะเป็นโซนแต่งตัวเนาะ คือในห้องนอนอ่ะ เดี๋ยวนะมันจะมีอะไรบ้างห้องนอนเราถ้าแบบ เนี่ยมีตู้หนังสือในห้องนอนได้ด้วย หรือจะเป็นอย่างนี้นะครับตกแต่งไว้ก็ได้นะครับเผื่อจะมีอ๋อผมจะใช้นั่นเว้ย ไอ้ที่มันเป็น ไม้แขวนครับตกแต่งไว้ในโซน นี้แล้วกันนะครับ ลืมเปลี่ยนผ้าปูที่นอนปะ อันนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้เหลือที่ว่าง2 4ช่องเลยนะ มีอะไรที่เราสามารถ โปะไว้ในนี้ได้อีกนะครับถ้าเกิดเป็นงานอดิเรกก็วางไว้ได้ กีตาร์ได้เหมือนกันครับไว้ในห้องนอนนะ เดี๋ยวจะตกแต่งพวกสภาพแวดล้อมหน่อยแล้วกันนะครับผม ก็จะเป็นพวกรูปวาดต่างๆเนาะงานอาร์ตนะครับ แล้วก็จะติดไป ประมาณนี้ มีที่ว่างพอ อันนี้ไม่เอาแล้วกัน ผมอยากได้กระถางต้นไม้ครับ ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับแปลกๆหน่อยแต่ก็ สวยดีครับ <laughs> โอเคแล้วก็ผมจะพ่นสีหญ้านะครับผมชอบสีเขียว นี่แบบนี้เลย ด้านในน่าจะประมาณนี้นะครับผมแต่ด้านนอกเราจะมาตกแต่งกันต่อ ในส่วนของต้นไม้ นะฮะ ต้นไม้นะครับ พุ่มไม้ด้านนอก อันนี้เป็นแบบ เป็นมุมเหลี่ยมพอดีเนาะ เฮ้ยมุมนี้เท่ดีนะ <laughs> แต่ไม่ต้องก็ได้นะก็เป็นแบบอย่างนี้ไปเลยแหละ เนี่ยเนาะ ก็ได้นะครับ อ่ะก็เป็นประมาณนี้ไป นะสีเดียวกันหมดเลย นะครับ ตกแต่ง จุ่มเข้าไปตรงนี้ด้วย นะครับแล้วนี่ก็จะเป็นเดี๋ยวเราให้แถมรถคันหนึ่งนะครับ แถมรถคันหนึ่งแล้วกัน อยากได้คันไหนฮะเอาไปเลยฮะ เอารถที่ดั้งเดิมของในตัวเกมนะครับก็สวยดีเท่ดีนะครับก็จะเป็นคันนี้ นะครับผมอ่ะ ด้านนอกสระว่ายน้ำมีแบบไอ้นี่ปะเก้าอี้เอนเก้าอี้แบบ นี่ชายหาด ชิลๆนะครับมีร่มให้ไหมจ๊ะ เดี๋ยวผมดูร่มก่อน ร่มมันจะอยู่ในโซนโต๊ะปะ ไม่ใช่ดิ ร่มอยู่ในโซนตกแต่งนะครับอยู่ในนี่ปะนี่เจอแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวนะทำไมมุดเป็นอันนั้นนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นโต๊ะ ข้างๆนะครับตกแต่งวางของ ใช้โต๊ะไหนดีให้เหมาะกับ อันนี้ <laughs> ขาแบบนี้ก็ได้นะจะมีสีขาวปะ ได้อยู่นะครับวางของตกแต่งวางอะไรก็ว่าไป นะฮะนี่วางนี้ก็ได้ <laughs> สวยงามโอเคเดี๋ยวจะติดไฟนอกบ้านกันสักหน่อยนะครับเผื่อตอนกลางคืนตอนมืดนะครับ ก็จะมีอันนี้1อันเนาะข้างบนนี้ติดได้ปะได้นะครับ ตามรั้วเนี่ยติดได้หมดเลยนะ ได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้ทรงเหมือน Pool Villa อนุเลยอะคล้ายๆกันเลยนะ เฮ้ย เหมือนกันเลยนี่หว่าเราก๊อปใช่ไหม <laughs> ผมคิดไม่ออกจนผมต้องก๊อปบ้านนู้นเลยเหรอเฮ้ยไม่ได้ก๊อป <laughs> ก็บ้านนี้เราก็สร้างเองเหมือนกันครับนี่คล้ายๆกันอยู่นะ <laughs> คล้ายเลยคล้ายเลยเดี๋ยวเราจะเรียกอันนี้เป็น Pool Villa 2ดิ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจนะโอเคครับเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้องซิมเข้ามาอยู่ในบ้านนี้กัน นะครับเป็น Pool Villa 2ก็ได้นะและเราก็ให้น้องซิมนะครับย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วนะจ๊ะ ที่เราไม่ได้ตั้งใจให้จะเป็น Pool Villa นะครับแต่มันบังเอิญ สร้างคล้ายๆ Pool Villa เลยนะครับผมนี่ครับเข้ามาใช้งานบริการได้หมดนะครับเดี๋ยวผมดูดิว่าเล่นคอมได้เปล่า เดี๋ยวนั่งได้ครับนั่งส่งอีเมลเล่นเกมอะไรได้นะครับส่งอีเมลหาใครได้ นี่ครับส่งอีเมลไปนะครับเปียโนผมว่าก็น่าจะนั่งเล่นได้ปกติเนาะเพราะเราเข้าทางตรงนี้นะครับ ปกติเลยฮะใช้งานได้นะครับบ้านหลังนี้แล้วก็เดี๋ยวเราซื้อปลามาใส่ด้วยนะครับ ซื้อปลามาใส่นี่ครับให้อาหารปลาเรียบร้อยนะครับ นี่ตู้เย็นใช้ได้ไหมเนี่ยตรงนี้มันแบบ มันวิ่งวับวิ่งวับเนาะตู้เย็นเปิดได้ปกตินะครับทำกับข้าวได้ไหมทำได้ขนมปังปิ้งอย่าไฟไหม้นะเว้ยไหม้แต่ของไหม้แต่ไฟไม่ไหม้ครับ อ๋อแล้วก็บาร์เทนเดอร์ใช้ได้ปกติ <laughs> ไม่เฉยเลยแล้วก็นั่งกินตรงนี้เลยครับเอาข้าวมานั่งกินตรงนี้แต่ว่าหน้าจุ่มแก้วไปแล้วครับ นั่งกินได้ปกตินะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะผมลืม ติดไฟห้องน้ำปะทุกคน ทุกคนไม่เตือนบีมเลยอ่ะ ขอโทษนะครับ <laughs> ลืมครับลืมครับ โอเค ใช้ห้องน้ำได้ปกตินะครับ อาบน้ำได้ไหมอาบน้ำได้นะครับโอเคครับล้างมือได้ดื่มน้ำได้ สะดวกสบายพักผ่อนนอนหลับได้นะครับแต่นอนคนเดียวเนาะ มันไม่มีระบบกระเถิบใช่ไหม <laughs> ทีม2เนี่ยถ้านอนหลายคนกีตาร์แสดงได้เนาะ แสดงกีตาร์ได้ปกตินี่ครับเล่นกีตาร์ได้นะครับปกติเลยนะครับมันจะมีแขกมาเยี่ยมด้วยเดี๋ยวเราจะออกไปหาแขกกันนะครับต้อนรับทุกคนเลยแล้วกันแป๊บนึงนะครับทุกคน กำลังเล่นกีตาร์อยู่เหอะกีตาร์ใหม่อยู่ครับ อ้าวไม่ออกมาด้วย ผมมาแล้วแป๊บนึงครับแขกทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับผมเพิ่งย้ายมาใหม่นะฮะ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับใครอยากจะเอาโหลดไปเล่นเนาะเดี๋ยวบิมให้ลิงก์ใต้ description นะครับไปโหลดลงกันนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ นะครับเดี๋ยวให้ไฟล์ลิงก์โหลดไว้นะจ๊ะก็เล่นได้ปกตินะครับนี่เดี๋ยวลองลงน้ำกัน เราไม่สามารถเอาที่กระโดดน้ำลงได้นะครับเพราะว่าสระว่ายน้ำเรามันแคบเกินไป ถูกไหมแต่จริงๆถ้าเกิดเราวางตรงนี้ก็ไม่ได้อยู่ดีเนาะติด เราต้องเอารั้วออกอะทุกคน เข้าใจที่พิมพ์พูดปะ <laughs> คือที่กระโดดน้ำกระดานมัน เนี่ยเราต้องใช้ move object อะถึงวางได้นะครับแต่ผมว่าน่าจะใช้ได้นะ โอเคครับได้แต่ต้องใช้สูตร move object นะแต่เราอะกระโดดไม่ได้ครับเพราะเรากลัวครับ โดดได้แล้วไม่ต้องกลัวหรอกอันนี้ก็รถเรานะครับนั่งเล่นได้หรือว่าเอาไปติดตั้งสัญญาณการขโมยได้นะครับ นี่ ติดตั้งสัญญาณการขโมยนะฮะแล้วก็ทิ้งให้เพื่อนบ้านดูแลบ้านเราไปนะครับนี่ ตอนนี้อย่ามาขโมยบ้านเรานะเว้ย อันนี้ใครอยู่เนี่ย เขากลับไปแล้วนะครับเหลือไอ้หนุ่มคนนี้คนเดียวหรือว่ากลับไปแล้วเจ้าของบ้านมาอยู่กลับกันหมดเลยครับทีนี้ เดี๋ยวรอเรากลับมาก่อนนะครับ มารีวิวแบบจริงจังกันหน่อยละกันนะครับผมอันนี้เป็นโซนหน้าบ้านของเรา นะครับอันนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถเนาะจอดรถกันได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินเข้ามาในโซนของ หน้าบ้านนะครับผมเข้ามาปุ๊บเจอห้องรับแขกเลยนะครับคือบ้านเรามันเป็นทรงกว้างสี่เหลี่ยมอยู่แล้วเดินเข้ามามันก็เจอทุกห้องอยู่แล้วนะครับก็จะเจอโซนเนี่ย ฟังเพลงกันได้เล่นเกมที่คอมตรงนี้นะครับโซนมันจะแบ่งเป็นล็อกๆเนาะก็สวยดีเหมือนกันนะครับมีเปียโนให้เล่นด้วยนะครับแล้วก็เป็นตู้ปลาอันนี้เป็นแผงวางซีดีมั้งเนาะนี่เป็นห้องครัวเล็กๆนะครับ นี่ห้องครัวเล็กๆมีบาร์เทนเดอร์ส่วนตัวด้วยเป็นไงเดี๋ยวเราดูอีกมุมนี้นะครับ เป็นไง มุมนี้ ใช้ได้เนาะ นะครับผมและนี้ก็เป็นห้องครัวโซนนี้นะครับทะลุกันมาได้อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับเว้ยลืมทาสีอันนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับผู้รับเหมาเดี๋ยวแจ้งนะเดี๋ยวแจ้ง <laughs> นี่เป็นห้องนอนปกตินะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับบ้านนี้ใครโทรมาครับโทรมาทำไมวะเนี่ยคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปที่บีมสร้างบ้านใน The Sims 2 คลิป The Sims 2 ต่างๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปสร้างบ้านใน The Sims In Story หรือว่า Minecraft อะไรต่างๆก็ติดตามชมกันทุกวันอาทิตย์นะจ๊ะกับคลิปสร้างบ้านแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ